สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ สวัสดียามสายๆนะคะ FC ทุกท่าน ค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 18 นะคะ 18 เมษา วันศุกร์ที่ 18 นะคะ แม่ใหญ่ใหม่ก็เดินชมสวนข้างบ้านค่ะทุกคน นี่ค่ะเลาะมาเบิงเช็คด้วง นะคะ แล้วก็อันนี้ต้น เกาลัดค่ะ ซื้อมาใหม่ ซื้อมาใหม่เจอฝนโอ้โห ยอดออกแล้วค่ะ ยอดออกแล้วแต่ต้องเตรียมดินดีๆก่อน เพราะว่า เอามาปลูกหลายรอบแล้วมันไม่งามค่ะ มันตายมันไม่รอดนะคะ ก็เดินนี่ค่ะ ยังไม่ได้โน้มจันทร์เลยทุกคน อันช่ออินทผลัมค่ะ ได้จันเดียว จันเดียวข้อล่อนะคะ มาดูอินทผลัม แล้วก็มาเจอนี่ค่ะ อัน เอาเศษ ที่เขาเหลือกินนะคะทุกคนที่มันเน่านะเอามาบี้บี้ไว้ไอ้สวนครัวนี่ค่ะ มะเขือเครือนะคะ ได้ต้นพริก แม่ใหญ่ใหม่ก็เลยว่าจะปลูก จะแยกไปปลูกค่ะ ปลูกพริกปลูกไอ้ มะเขือเครือเอาไว้ ข้างนอกนี่ค่ะ จะต้องย้ายมาตรงแดดๆหน่อย เดี๋ยวเตรียมดินก่อนนะคะ ทุกคน ที่เป็นกระถาง นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ เรามีกระถางอยู่กระถางเก่า ที่เราปลูกทุเรียนนะคะ กระถางนี้คือ กระถางเก่าที่เราปลูกทุเรียนแล้ว ไม่เป็นผล ทุเรียนตายนะคะ ทุเรียนตายไปเรียบร้อยก็เลย ยังไม่ได้ปลูกอะไร แม่ใหญ่ใหม่ก็เลยจะเอามาปลูก มะเขือเครือกับ ต้นพริกนะคะพริกจินดา แต่มันมี ต้น ดอกปีดค่ะ ดอกปีด เต็มเลยนะคะ ก็เลยจะขุดออก แล้วเราก็จะเอามาปลูก ต้นใหญ่ขนาด อัน ต้นบ่อยากได้นี่งามงาม บักทุเรียนแนวอยากได้ตายพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับ นี่ค่ะพรวนดินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ ไปเอาหมูแดดเดียวมาตากแดดค่ะ เดี๋ยวตากใน โซลาร์เซลล์นะคะ ตู้อบโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวไปหมูหมักที่ ทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ ตาก หมูแดดเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปตากหมูแดดเดียวใส่ถุงมือกันค่ะ แล้วก็จะมาทำกล้วยตาก ตากไปด้วยกันเลยค่ะ แต่วันนี้ อากาศครึ้มๆหน่อยแดดคงจะไม่แรงเท่าไหร่ นะคะ เมื่อเช้านี้ฝนไปปรอยอยู่ค่ะทุกคน กิจกรรมประจำวันของแม่ใหญ่ใหม่ กล้วยมันเหลือกินแล้วก็มาตากไว้ อันนี้เป็นน้ำเกลือค่ะ เราแช่น้ำเกลือ อุ๊ย แดดมาแล้ว แดดมาแล้ว เดี๋ยวเราไปตากหมูแดดเดียวก่อนค่ะทุกคน เราทำหมูแดดเดียวใส่แพ็คใส่ตู้เย็นไว้เมื่อวานนะคะ ถนอมอาหารไว้ทานนะคะ เอามาตากในร่มก่อนค่ะ แล้วค่อยออกไป โอ้ คิดว่าสิทนได้บ่แม่นพี่น้อง โอ้ มันร้อนอยู่ มันร้อนอยู่ แดดร้อนอยู่นะคะ หมูแดดเดียว อร่อย อร่อย กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ นะคะทุกคน แม่ใหม่ก็ใส่พริกไทยดับคาวนะคะ เปิดพัดลมระบายอากาศให้ด้วยนะ ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโต นี่ค่ะ เราก็ได้กล้วย สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน โชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ